สวัสดีทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการสอนทุกคนนะครับในการเปลี่ยนรูปแบบของ Fairy หรือเปลี่ยนไอเทมของคุณในศึกของกองทัพกันนะครับต้องขอขอบคุณคุณไอซ์หรือว่าคุณ Dio จากเซิร์ฟเวอร์ 50 มากๆนะครับผมที่แจ้งข้อมูลนี้เข้ามานะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนไอเทมเนี่ยก็คือเราต้องไปมองที่มุมซ้ายบนเราจะเห็นรูปไอคอนอาชีพเรานะครับจากนั้นเราก็กดไปที่รูปไอคอนนั้นเลยนะครับผม จากนั้นนะครับแล้วก็เลื่อนไปที่กระเป๋าครับผมฝั่งซ้ายล่างนะครับจากนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนอาวุธไปเป็นตามใจฉันได้เลยนะครับผมนี่ครับถ้าเกิดเราอยากฟาร์มก็ไปเป็นปืนก็ได้ถ้าเกิดเราอยากไปสู้กับคนก็ใช้เป็นธนูก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนอะไรก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนรูปแบบ Fairy ทุกคนก็อาจจะคิดไว้แล้วนะครับว่ามันต้องกดตรง Fairy นั่นเองใช่แล้วครับผมกดที่ Fairy ครับผมจากนั้นก็ไปที่รูปแบบเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนได้ตามใจฉันอยากเลยตามใจอยากฉันตามใจฉันอยากเหมือนกันนะครับก็ นั่นแหละผมอันนี้คือ trick ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ